สายฟรีวันที่ 72 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลย อะไรเนี่ย ส่งข้อมูลแจ้งถึงกัน คุณฟูกี้เซิร์ฟเวอร์ที่ท่านอยู่ 678 ได้ทำการรวมฮะ กับเซิร์ฟเวอร์ 678 ถึง 680 ฮะ3เซิร์ฟเวอร์เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลดังนั้นข้อมูลกิจกรรมก็เปิดเชื่อมโยงถึงการกรุณาโปรดทราบ ข้อมูลเชื่อมถึงกันแล้ว ผู้เล่นที่ชื่อซ้ำกันมีโอกาสเปลี่ยนชื่อได้ฟรี1ครั้ง และในขณะเดียวกันอันดับก็จะมีการ reset ใหม่เช่นเดียวกัน โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวนะ แล้วก็มีกิจกรรม login รายวันเหรอ สิ่งใหม่มี 7 วันที่ login วันที่ 1 ก็ได้ตั๋วตีบอส มีภารกิจรายวันเพิ่มเติมมาถ้าทำตามภารกิจที่กำหนดก็มีโอกาสได้ของมีการอัพดาว มีสิทธิพิเศษกิล ท้าทายกิลทั่วไป drop rate up 100%ทุกครั้งที่ท้าทายบอสกิล drop เพิ่มเติมของแทงของทองอะไรออกเยอะขึ้นเหรอ แพ็คเติมพิเศษเติมเงินได้ มีของบาคุโกกูไปทำเพื่อ อาวุธบาคุโกจีนอสเนี่ยเอาไปทำไมหน้ากากหวานร่างธรรมดาเนี่ย แจกของกระรอกแท้รวมเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ไหนดูกิลดิ สู้ในกิลนี้ก็มีการ drop ของพิเศษอะไรใหม่ๆนะครับ แต่มันรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วเหรอ พี่ยังไม่รู้เรื่องนี้ 678 รวมถึง 680 3เซิร์ฟเวอร์ อันดับเราจะขนาดไหนเนี่ย เรามาลุ้นอันดับไปพร้อมกันไหมคอนโดนะครับ3 2 1 ขณะนี้เราอยู่ในอันดับที่ในนามวิดพื้นหรือลุ้นอันดับจะเท่าไหร่วะเดอวิดนานไปแล้ว นี่คือวิดเอาโล่หรือเปล่าออกมา ไม่มีอันดับ เดี๋ยว พี่ไปไหนเนี่ยฮะ ไม่มีอันดับคืออะไร ฮัลโหล ยังไม่ได้เรียงใช่ไหม กลุ่มฟูบุกิยังคงอยู่ที่1ของซาวานะครับ678ถึง680แต่พลังเราไปไหนเนี่ย พลังไม่มีอันดับ และอันดับ1มีการเปลี่ยนแปลงครับ อนุทิน <laughs> อันดับ1ของซาวาคืออนุทินครับน้อง พลัง24ล้านเหรอ แล้วที่1ของเราหายไปไหนแล้วเนี่ย มีแจ็คเหรอ แจ็คขึ้นมาที่1แทน ออไม้ก็ไปอยู่เซเว่นไนท์ครับ ซันฟลาวเวอร์อยู่ออสตาเอาแล้วกิวเรามีคู่แข่งแล้ว เฮ้ย แล้วก็370 HSV ไปไหนอะ ฮะ370 HSV ทิ้งที่ไปแล้วเหรอ ทรราช ตัวละครที่เก่งสุดเดี๋ยวนะ แล้ว370 HSV พี่หายไปไหนวะเนี่ย ขอไปดูในกิวก่อนมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหรือว่าระบบมันรวนวะ นะครับ เนี่ยวันนี้ยังไม่ทำ quest เลยสักอย่างเลยอ่ะ ขอดูก่อนสมาชิก ฟูบุกิได้เตะอมุตมิออกแล้ว370 SSV หายไปไหนอะ ทำไมในกิวไม่มี10ล้าน14ล้าน นี่ป่ะอันนี้ป่ะแล้วก็อยู่นี่370 SV พลัง45ล้านแต่ทำไมในจัดอันดับมันเขาหายไปไหนอะคนดู ทำไมกลายเป็นอนุทินนะกูละงงกูละค้างเลย เซิร์ฟเวอร์มันอัปเดตอะไรของมันวะเนี่ยรั่วจัดรวมเซิร์ฟเวอร์เฉยคิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
นะวันนี้วันที่72นะครับอันดับไม่มี <laughs> พลังลบอยู่ที่ 7,226,311 นะครับไม่ใช่พลังที่แท้จริงนะเพราะว่าเราใส่ทีมสำรองไว้เดี๋ยวเราลองใส่ทีมเต็มดูนี่พลัง8 ล้าน 2นะเอาไปดูอันดับที่ขึ้นไหม8 ล้าน 2ขึ้นมาอันดับ68ของว้าวถือว่าอันดับไม่ตกแถมเพิ่มขึ้นมาอีกรวมเซิร์ฟเวอร์บ้านใดอันดับเพิ่มขึ้นมาแต่พี่คาดว่าหลายคนในเนี้ยจะหายไปจากตารางนะครับอย่าง370 HSV เนี่ยก็ไม่อยู่ในตารางไม่รู้เพราะอะไรนะครับเลเวลวันนี้พี่ยังไม่ได้อัพทำอะไรสักอย่างเลยพี่เข้าเกมครั้งแรกนะครับไม่เชื่อดูนี่ครับภารกิจหลักภารกิจรายวันอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับเดี๋ยวคอยไล่ทำ quest เรื่อยๆซึ่งวันนี้ถามว่าจบเท่าไหร่พี่อาจจะจบเลเวล85แต่ว่าไปปลายหลอดเกือบเลเวล86วันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับน่าจะเลเวล86แน่นอนแต่ก็ไม่มีอะไรให้ทำนะ มีอะไรบ้างวันนี้หมุนกงล้ออย่าเหมือนเดิมเลยเอาเพชรรัวๆ7ครั้งนะครับในโซนร้านค้ากดซื้อเป็นช็อกโกแลต92ครั้งกระป๋องม่วงกด3ครั้งเดี๋ยวมีดูดิมีอะไรอัปเดตไหมพอรวมเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยไอถุงนี้ก็ยังไม่ได้กดรับเพราะว่าเราเพิ่งเข้าเกมมาวันนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมีของเหมือนเดิมนะครับมีกิจเนี่ยเริ่มวันใหม่ก็คือการรวมเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาอย่าลืมกดเข้ามาดูกันด้วยแล้วก็ทำภารกิจตาม quest มีของให้ของเล็กๆน้อยๆไม่ได้ของเยอะแยะอะไรมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมรวมเซิร์ฟเดี๋ยวขอทักทายในแชทโลกก่อนสวัสดี679กับ680ผม ราชากีกี้ ต่อไปนี้คือเจ้าของเป็นเจ้าของ <laughs> เป็น เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ครับ <laughs> เอ้า อันนี้ไม่ได้เปิดศึกนะครับ อันนี้คือทักทายนะฮะเป็นเจ้าของเซิร์ฟไปแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์รวมหมดเลยจะรั่วนะครับ แล้วกิวเรายังว่างอยู่ไหมล่ะขอเช็คกิวก่อนไอ้นี่พี่ยังไม่ได้กดต่อราคากิวกบเนี่ยตอนนี้กดไป28คนแล้วหลายคนยังไม่ได้กดนะแล้วก็ เดี๋ยวรับคนเข้ากิวหน่อยแล้วกันตอนนี้กิวมีกี่คนตอนนี้มีกิว34นะครับว่าง2คนขอพลังเน้นพลังหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็รวมเซิร์ฟเวอร์แล้วใครเป็น top เซิร์ฟเวอร์นะครับของ679แล้ว680อยากอยู่กิวพี่ขอเข้ามาขอ2คนเท่านั้นตอนนี้รู้เรื่องขอเข้ามาเลยอะไรอันนี้อะไรเนี่ย หากิวครับ ราชาไก่แจ้ไหมครับ อ้าวเดี๋ยวโดน กาโร่พี่ไร่รำน้องแต่ได้รู้จักแต่ได้รักจริง อยากโดนเหรอฮะมาปราบเทพนะเทพอยู่นี่แล้วเนาะเอาละครับพอรวมเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยเขาก็มีการชดเชยเนาะ150เพชรเยอะขนาดนี้ใช้ยังไงหมดให้มันเยอะกว่านี้หน่อยเลยไหมเพชรในการชดเชยอ่ะปิดเซิร์ฟทั้งวันพอดีพี่จะทำคลิปเกมตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงแล้วปรากฏว่าพอจะมาทำคลิปน่ะเซิร์ฟปิดซะก่อนนะครับแต่ลุ้นกันว่ามีอะไรอัปเดตไหมในนี้ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือมีวะ มีตัวอะไรมาแปลกปลอมในนี้ไหม บอม ตัวเหมือนเดิมเนาะในลูกแก้ว ในตั๋วม่วงนะครับลูกแก้ว SNR บวกไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะตัวล่าสุดยังคงเป็นเกียวโรเกียวโรแอบหวังบูลลี่พิซเนอร์มาร่าง SNR บวกแต่ก็ไม่มีนะครับก็อ่ะถือว่าเป็นคลิปที่มาทักทายคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 679680 แล้วกันนะครับหลังจากนี้เราจะได้มาเล่นด้วยกันแล้วนะอยู่กันยาวยันลูกบวชแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปพี่ด้วยนะครับถือว่าตอนนี้เราเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันแล้วใครที่เพิ่งรู้จักพี่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเนี่ยไล่ดูตั้งแต่วันแรกได้เลยนะครับอยากโดนสายฟรีโนหนึ่งตบจังครับนะ โอ้ตัวแบบนี้บอกเลยว่าฉันได้หมดได้สดชื่นน้อง <laughs> ได้เสริงเฮ้ยต้องแสดงกลางอาณาเขตวะ กีกี้ขอกลางอาณาเขตให้679680ได้รู้จักได้รักจริงว่ามีกวนหือกับหมัดใส่น้ำทลายหินมาแล้วไล่รำใครคือเจ้าถิ่นน้อง ใครคือเจ้าถิ่นคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นยังไม่หายนะเรียบร้อยน้อง เรียบร้อย โดนเจ้าถิ่นเล่น รอดูคลิปนะ รอดูคลิปเลยโดนเจ้าถิ่นเล่นงาน ฮะกวางเหลียวหลังเอาด้วยเหรอเจ้าด้วยเหรอโอ้โหชนะไหมเนี่ย ไวเท่าไหร่วะ แล้วมีซอมบี้แมนบุ๊คความไวอีก315ซอมบี้แมน440โอ้โหโดนเจ้าถิ่นเล่นอีกแล้วน้อง เจ้าถิ่นบอกว่าได้ไร่ลำอ่ะเดี๋ยวแล้วโซนิกไปบูทแนวหลังไม่มายืนแถวหน้าแล้วบูทให้กาโร่กูก็หลุดดิโอ้ เจ้าถิ่นแม่งคาคลิปอีกแล้ว กูจะรั่วเลยนะเอาความอับอายกูกลับมาอีกแล้วเฮ้ยให้มันได้แบบโชว์ power หน่อยดิรวมเซิร์ฟทั้งทีอะเอาแบบชนะรัวๆดินะเนี่ยน้องฮีเล็กน้องฮีเล็กนะครับยังขำนะฮะมีโค้ดใหม่ด้วยนะอย่าลืมลืมไปเลยคนนี้พูดมาดีเรื่องโค้ดนะครับมีเกมแจกโค้ดใหม่สามารถใช้ได้แค่วันนี้วันเดียวนะครับ โค้ดใหม่ใช้ได้วันนี้วันเดียวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน25 Tanks Day นะ25 Tanks Day คือแทงปีนี้เหรอโค้ดรางวัล GM บอกว่าใช้ได้ วันนี้วันเดียว THANK SDAY เนี่ยโค้ดนี้เอาภาษาไทย THANK ตัวใหญ่ DSDAY โอเคโค้ดนี้นะครับไม่รู้ว่าได้อะไรเขาบอกว่าใส่ได้แค่วันนี้วันเดียวสิ่งที่ได้ปัจจุบันแลกแพ็คหมดเลยอะไรฮะ มีจำกัดเหรอ เดี๋ยวนะ มันขึ้นว่าอะไรอ่ะช่วยอ่านดิ เอ้าแลกสูงสุดแล้วเวนโค้ดเต็ม กูไม่ได้ คนดูไอ้โค้ดใหม่นี้ได้อะไรกันเนี่ย ใส่ไม่ทันเลยโอ้โหกูจะรั่ว มันคืออะไรวะคนดูคอมเมนต์มาดิบอกดิว่าพี่พลาดอะไรไหมอย่าแจกเยอะนะเฮ้ยถ้าแจกเยอะนี่พี่จะรู้สึกเสียใจรู้สึกพลาดมากเลยอ่ะ โค้ดใหม่ใส่ไม่ได้แล้วนะครับที่ให้มาเนี่ย โอ้โหกูจะหลุดที่หนึ่งเซิร์ฟเราหายไปไหน <laughs> นั่นดิ ไอ้370 SSV หายไปไหนวะโดนเก็บไปแล้วมั้งคือพลังเวอร์เกินนะเขาถูกจับไปอยู่เซิร์ฟเวอร์นอกแล้วรอดูแล้วครับว่าเซิร์ฟไหนโดนเก็บนะแกโดนเก็บแน่ระดับอนุทิน370ไม่ใช่ปัญหา 370หายไปไหนเจออนุทินเก็บไปแล้ว <laughs> เจอท่านนายกเราเก็บไปซะแล้วเหรอ370หายเฉยเอาละครับก็วันเวลามันผ่านไปก็ทำให้คนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเล่นน้อยลงเมื่อคนเล่นน้อยลงในเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย GM หรือผู้พัฒนาเกมเขาก็จะให้รวมกับเซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงก็เลยได้มาเล่นด้วยกันงั้นหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์678ก่อนหน้านี้ที่คนมันน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าคนบิดเลิกเล่นกันเยอะขึ้นเลยทำให้มีคนน้อยลงนะครับตอนนี้รวมกันใหม่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสังคมใหม่ที่เกิดขึ้นก็เล่นกันยาวๆแล้วกันนะพี่พยายามจะไม่บิดไปไหนแล้วก็อยู่ยาวๆนะครับเพราะว่าอยากทำคลิปที่มันต่อเนื่องอ่ะคือสายฟรีเราทำมาวันที่1 2 3 4 5ไปเรื่อยแล้วอ่ะอยากให้มันยาวๆแบบไม่ขาดสักวันเลยไปวันที่ประมาณ300กว่าๆก็ได้หรือว่าอยู่1ปีก็ได้นะครับแล้วพรุ่งนี้พี่เดินทางไปกรุงเทพด้วยอาจจะไม่ว่างทำคลิปนะครับแต่พยายามพอถึงกรุงเทพแล้วตอนคืนจะมาหาอัปเดตทำคลิปใครมีคอนเทนต์อะไรแนะนำมะว่าทำคลิปอะไรดีครับพี่ครับสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเป็นไอเดียในการทำคลิปด้วยนะอย่างวันนี้ก็พอดีเลยรวมเซิร์ฟเวอร์ก็ได้โอกาสมา ทักทายคนใหม่ครับคนใหม่ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียง679 680ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะยินดีรู้จักทุกคนนะครับ ให้รู้ซะว่าแล้วที่นี่มันถิ่นใคร <laughs> เอาล่ะเรามาเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของวันที่71เมื่อวานนี้นะครับคนดู 6,100 ขอ 7,000 ได้หรือไม่นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปเรายาวๆมีคนคอมเมนต์117 คนเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยผมกวางจากเซิร์ฟเวอร์680วันนี้วันที่27พวกเราจะได้รวมเซิร์ฟกันแล้วเฮ้ยพวกแกรู้เรื่องหน้าวะว่าเซิร์ฟจะรวมอ่ะทำไมพี่ไม่รู้เรื่องวะทักทายน้องกวางด้วยนะครับแน่นอนว่าสายฟรีเบอร์หนึ่งของพี่เนี่ยจบลงจากสายฟรีเบอร์หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวสายฟรีเบอร์หนึ่งแห่ง680ดารุบ้าเจอกันทักทายกันได้นะครับพี่น้องชาวเซิร์ฟเวอร์678 680ในที่27นี้พลังผม 11M มีคนเดียวเท่านั้นที่หล่อลื่น มึงฟรีจริงปะเนี่ยพลัง 11M อ่ะฮะโมหรือเปล่าฟรีจริงปะเนี่ย ดำ164ใบใช้สูตรพี่ได้ไหมได้เหมือนกันครับรออาวุธ3ดาวกีกี้แล้วขออนุญาตไปหาเครื่องปริ้นแล้วก็ปริ้นดาวแป๊บนึงนะ จริงๆกระบองเหล็ก UR น่าสนใจมากใน meta โบรอสแต่ตั้งแต่ nerf ก็กลายเป็นกีกี้เลยอะฮะ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีถ้าความเร็วไม่พอเซิร์ฟ710จะเปิดวันไหนครับเปิดวันเว้นวันนะเอาการโร่ UR ก่อนครับขาดหินเดียวมี118ใบเองแย่จังนะครับพอไหมลองคำนวณดูซิรอบละ40ใบ พี่เอาคูปองมาจากไหนครับกิจกรรมก่อนหน้านี้มันแจกเฉยเลยแต่พี่ไม่ได้ใช้นะยังคงเป็นสายฟรีนะครับวางแผนขนาดนี้อย่าบิดนะครับเฮียนะใกล้นะ เกียโนกูจะหลุด <laughs> พิมพ์ผิดหน่อยเดียวอย่าล้อดิผมทำได้แค่เกียโรหน้ากากหวาน สายฟรีขอสาย2นะ พ่อชื่อกิกี้ลูกชื่อกากาเนอะ หลังหน้ากากหวานเป็นสัตว์ปีกแน่เลยสัตว์ speed อ่ะทำดักชายหรือว่าทะเล SSR บวกดีครับเอาทะเลผมท้อเลยคนในกิวผมบิดไปไหนกันหมดไม่รู้นะครับเหลือ10กว่าคนนะตอนนี้เนี่ยคนมาเยอะแล้วนะครับลองหาคนเข้ากิวดูเนาะและใครเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์679 680อยากเข้ากิวก็ขอมาได้ผมท้อเลยคนในกิวผมบิดไปหมดแล้ว sup ต่อจากโกเคสึเป็นยุงนะครับ support ต่อจากเกียร์ต่อจากจีนอสเป็นโกเคสึต่อจากโกเคสึเป็นยุงเนาะ60ใบทันตัวไหนบ้างครับสายเติมน้อยสายเติมน้อยถามกูเนี่ยนะอยู่ที่การเติมเงินน้องอ่ะถ้าแบบไม่เติมอะไรเลยต่อจากนี้ก็จะไปทันจีนอส ผมทันเกียโรพอดีเป๊ะเกินตั้ง1ใบเหรอ181ใบเหรอ ผมเอาแบบ1ครับหน้ากากหวานฟื้นฟูจีนอสตีแตกครับเอ้ยจริงดิเดี๋ยวต้องรอดูนะหน้ากากหวานตอนมาจะเล่นแบบไหน คนที่2ครับผมมี30ใบได้ UR ตัวอะไรบ้างครับนะลองนับดูดิเฮ้ย อัศวินจักรกลหรือเกียโรดีครับเลือกเกียโรนะ supply ค่ายรบ rune กลยุทธ์มี rate up ไหมครับมีนะฮะไอ้ค่ายรบไม่มีนะ rune มีพี่ครับตอนนี้ดาร์กชายควรเอาแล้วครับในตู้คีบตุ๊กตามันมีอาวุธ3ดาวด้วยนะถ้าเอามาคุ้มอยู่แต่ว่าใน meta UR มันก็ไร้ค่าอยู่ดีถ้าทีม2ก็โอเคอยู่ เกียโรไม่เอาอาวุธ3ดาวได้ไหมครับได้นะแต่ต้องหลายคนบอกแนะนำ part 2เพราะมันตัดลูกไฟ5 turn แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะรีวิวเกียโรเกโร UR ด้วยนะมันมีเกียโรเกโร UR เอาชนะ UR ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันตัดลูกไฟจนไม่ได้ออก เกียโรกับโซนิกควรเอาอะไรดีครับเกียโร UR ตัวอะไรดีสุดครับในปีศาจครับเกียโรเกโรอยากให้เกมจัดกิจกรรมคล้ายกิจกรรมกาโร่อีกรอบนะแจกเยอะเนาะพี่ชอบมากเลยกิจกรรมกาโร่แต่มันไปซะแล้วตอนนี้ ถ้ากาโร่ไล่โจมตีกระบองไหวไหมไหว เราควรข้ามหน้ากากหวาน UR ไปเอาภูริ UR บวกดีไหมครับมันมาแล้วเหรอ มันมาตอนไหนเนี่ย ต่อให้มีหน้ากากหวาน UR ถ้ามี Genos UR ก็ทน damage Genos UR ไม่ได้อยู่ดีครับโอ้ยจริงเหรอ ตู้ของพี่ดำเหมาเท่าไหร่ครับประมาณ 13,000 เพชรนะประมาณนั้น วันนี้มีอาวุธพี่ดำ SNR บวกมาเข้ามาในตู้คีบด้วยนะครับนะแต่ว่า เอาพี่ดำมาตอนนี้มันก็ไม่คุ้มอะเสียเพชรเยอะมากนะเป็นหมื่นอะผมเซิร์ฟ697ผมมีตั๋วดำ50ใบผมทันเกียโรไหมไม่ทัน ตั๋วดำ200ใบ รอแพลตินัมสเปิร์มซีซั่น3น่าจะมีมาแต่มันถึงเมื่อพี่ยังมีความรู้สึกว่าซีซั่น3จะไม่ถึงแพลตินัมเลย อาจจะเป็นแค่เข้าไปในรังมนุษย์ประหลาดแค่นั้นอะกีกี้ UR ใช้เซตมาเฟียหรือว่าเซตล้างขวดนมนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวต้องไปล้างขวดนมแล้วเพิ่งได้มาใหม่710มาวันไหนวันเว้นวันอะบิดกิจกรรมหมูเงินคูณ2มาตอนไหนครับผมอยู่เซิร์ฟ703มันแล้วแต่เลยอ่ะของพี่เซิร์ฟเวอร์เปิดเป็นเดือนถึงค่อยมา อยากรวมเซิร์ฟกับพี่ครับอยากเซิร์ฟหน้า665เซิร์ฟมันก็นานเกินห่างกันเกิน ตัว UR บวกเซิร์ฟจีนเข้าก็เป็นแผ่นอีกควรเอาเกียโร UR part 2หรือว่าโบรอส UR part 2นี้เอาเกียโรครับ part 2ระหว่างทำเกียโร part 2กับเกียโร part 1กระบอง part 1เอาอะไรดีครับเอาเกียโร part 2พี่ครับตัว SR บวกฮีโร่ในตู้ตัวม่วงผมเอาตัวอะไรดีครับมีโซนิก5ดาวแล้วก็ซอมบี้แมนยังใช้ได้ดีกว่า ราชาใต้ดินเก่งไหมการอก กลางเดือนหน้ากาโร่มาใช่ไหมครับใช่กลางเดือนธันวาคมครับ return มาในตู้ตัวดำอันนี้พี่ใช้เองส่วนตัวนะราชาใต้ดิน SR บวกการอกจริง เอา SR บวกตัวไหนดีครับม้ากับทะเลเอาทะเลควรเอาเกียวโร part 2ไหมครับสายฟรีนะพี่ยังคิดอยู่เลยว่าเอาดีไหมเดี๋ยวน้องลองดูคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันพี่จะ request test ให้ดูเพราะว่ามีชาวจีนนะเขาทำ YouTube แล้วเขา test ไว้ว่าเกียวโร part 2โหดจัด บล็อกลูกไฟจนชนะเดี๋ยวรอดูคลิปพรุ่งนี้706กิจนี้จะมาไหมครับมาครับตัวดำ51ใบควรทำกาโร่ UR ไหมครับพี่ว่าไปเอาตัวใหม่ๆดีกว่านะครับผมเกียโรโบรอสตัวหลักหน้ากากไม่รู้ว่าอะไรแต่น่าจะ buff speed พี่ครับเซิร์ฟ704ผมไม่มีตัวดำเลยครับผมเพิ่งจะเก็บได้ตัวไหนครับถ้าเก็บตอนนี้เหรอจะทันเป็นจีนอสไม่ก็โบรอส UR บวก ได้2ตัวเอาอะไรดีครับเกียโรเกียโรกับโบรอส ข่าวอธิบายการใช้ตุ่มม่วงหน่อยครับมีต้องใช้ยังไงให้มันการันตียังไงและถ้ามัน reset หินจะหายไหมครับไม่หายครับคืองี้ ตัวม่วงอ่ะมันไม่มีการันตีมันแค่บอกว่าถ้าเปิดครบ80ใบมันจะได้สีทองแน่นอนแต่มันไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวที่เราเลือกไว้นึกออกไหมครับ มีตัวดำ54ใบควรทำเกียโรหรือข้ามไปทำโบรอสดีครับโบรอสเอาเกียโรก็ได้ คนแรกเกียโรหรือโบรอสถ้า2ตัวนี้เอาเกียโรนะส่วนตัวให้1เพราะว่าเจนอสอ่ะมันมีโอกาสเปิด speed อีกได้ก่อนแล้วก็โบรอสเนี่ยรอบเราจะเหลือเยอะกว่า ผมมีโก SNR บวกกับพี่ดำควรทำเมทัลไนท์หรือว่ากาโร่ดีครับเอาเมทัลไนท์ ผมเอากาโร่ UR ตัวดำผมน่าจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เอาโบรอสบวกเพราะมันเป็นโบรอสยังไม่ได้รีได้ ผมเซิร์ฟ704ตอนนี้มีตัวดำ50ใบควรเอากาโร่ UR มาใช้แล้วก็ไปเอาเกียวโร return ก็ได้เหมือนกันนะแต่ต้องเป็นกระสอบทรายนานหน่อยนะครับโค้ดใหม่พี่ใส่ไม่ได้แล้วว่ามันบอกว่ามันใส่เกินโควต้าแล้วน้องแต่ไงก็ขอบใจนะอดเลยอ่ะมันแจกอะไรวะโค้ดเนี้ย พี่ครับผมมี SSR บวกพี่ดามรอทำทะเลควรเลือกอะไรระหว่างเมทัลไนท์กับเมลสกาดพี่เลือกเมลสกาดนะ ตอนนี้วางแผนไว้แล้วเติม39 2วันเอาดักชายอันนี้แผนดีผมเพิ่งกลับมาเล่นเมทัลไนท์กับราชาทะเลเอาราชาทะเลครับ รวมเซิร์ฟแล้วแสดงว่าคนเล่นเริ่มบิดใช่ไหมถูกต้องคนเล่นน้อยก็จะรวมเซิร์ฟพี่อย่าบิดเลยนะครับต่อยาวๆยันลูกบวชนะก็ตอนแรกพี่คิดว่า678คนเยอะอยู่เลยอะกลายเป็นว่ารวมเซิร์ฟซะละ ผมมีตัวดำ1ใบผมข้ามเกโร UR แต่ผมไปเอาโบรอส UR บวกมานะครับสู้โบรอส UR บวกไปผมจะทันไหมครับทันครับกาโร่ไม่ต้องทำดาวเยอะก็ได้นะครับ buff speed ให้ speed นำคนอื่นก็พอขอแค่ไวแม่งก็ชนะแล้วบางทีปั้นแทบตายแม่งแพ้อนาคตได้ความเห็นครับคือพรุ่งนี้จะได้ลูกแก้วกาโร่แล้วควรเปิดตัวดำตอนกระบองเหล็กมาดีไหมครับหรือว่ารอเกียโร UR ดีถ้าให้เลือกนะเกียโร UR meta ยาวๆน้องสำหรับผมไม่ข้ามกระบองเหล็กถึงแม้ว่าจะรวมต้นเดือนแล้วก็จะได้200ใบผมมี3 ID ไว้เล่นสุ่มอ๋อไว้เล่นก็ได้เราจะได้ลองเล่นหลากหลายตัวเนาะกิจกรรมสุ่มหาอาวุธพี่ดามดีไหมครับแล้วใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ10,000 กว่าเพชรอะแต่ถามว่าคุ้มไหมมันไม่ได้ใช้อ่ะนึกออกไหมพี่ดำตอนนี้มันเป็น meta UR รวมเซิร์ฟเจอกันนะครับจาก680รวมแล้วครับอยากโดนพี่เซิร์งก็ตั้งชื่อมาบอกชื่อในเกมมาเลยคนดูพี่เซิร์งหน้ายู่หมดเลยพวกเซิร์ฟเวอร์679 680น่ะให้ได้กลางอาณาเขตให้รู้นะนี่ใครเป็นเจ้าของนี่ <laughs> ต้องมีตั๋วเท่าไหร่ครับถึงจะได้ตามที่พี่บอกนะ ตั๋วเหมือนพี่ไง170กว่า ตั๋ว180ดำสุ่มเกียโร UR จะได้ตัว SSR ไหมครับได้เหมือนกันมาตั้งแต่50ใบแรกแล้ว กิจกรรมแจกตั๋วดำท้ายปีจะมาไหมครับขอให้มาเถอะแต่เซิร์ฟเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาดปิดเซิร์ฟเวอร์แจก150เพชรเอง เพิ่งเริ่มเก็บตั๋วดำไม่ทันเกียโรควรวางแผนเปิดตัวอะไรยังไงดีครับเกียโร return ไปถ้าเกิดว่าตอนเกียโร return จะมายังไม่มีคอใหม่เข้ามาเราควรจะมีคอ704เอากาโร่ UR จะทันโบรอสไหมทัน ตู้คีบใช้เพชร 13,000 นะครับพี่ครับถ้าจะเหมาตู้คีบกระป๋องโปรตีนดักชายต้องใช้กี่เพชรหมื่นกว่า 13,000 ถามเหมือนกันหมดเลยอะหลายคนจะเหมากันเนี่ยพี่ครับตู้ตั๋วม่วงมีอะไรดีกว่าราชาทะเลปะครับอีก10ใบจะการันตีแล้วขาดทีมปีศาจราชาทะเลดีสุด ผมมีตัวดำอยู่20คนเอา UR ตัวไรปีหน้าดีครับ UR เหรอเอาเกียโรไม่ทันโบรอสควรเอาตัว return ไหมครับไม่ควรแล้วครับพี่ว่าไม่ควรเอา return ทั้งตัวเลยอนาคตอาจจะมีตัวดีกว่านี้ ผมกลัวดองไม่ทันผมลองคำนวณดูมันไม่ถึงเดือนไม่ถึงแต่ขาดไม่เยอะตั๋วดำเพราะว่าตอนนี้มีแค่36อาจจะต้องเติมเงินเพิ่มนะ ผมคิดแผนไว้แล้วครับทันแค่เกโรกับโบรอสพี่ผมเซิร์ฟ704ผมมีตั๋วแค่32ใบนะฮะลองคำนวณเลขดูนะรอบหนึ่ง40ใบอ่ะ ผมมี10ใบตอนนี้จะเก็บทันไหมครับไม่ทันนะอันเนี้ย ไม่ได้ไม่เป็นผมเล่นเรื่อยๆครับพี่ชายอ่ะสายชิลได้อยู่นะสายชิลเล่นให้สนุกก็พอ ผมว่าเกียโรแล้วก็เอาโบรอสดีกว่าครับกาโร่เพราะว่าถึงมีเกียโรก็โดนกาโร่ตบอยู่ดี พี่ชายผมเวล82พลัง2ล้านเองทำไงครับผมว่าเท่าที่ทำได้แล้วนะครับอัพทุกอย่างครับดูในคลิปพี่ได้ พี่ดำสามารถเล่นยาวๆได้ไหมครับ meta ของเกียโรยืนเฉยๆยืนเป็นกระสอบบอกแค่นี้นะครับดักชายต่อให้มีวุฒิ3ดาวก็ยืนเป็นกระสอบ กิจตู้คีบ 13,000 เพชรพี่ครับตู้คีบตุ๊กตาเพิ่มโทเค็นใช้เท่าไหร่ก็ไม่คุณถามเยอะเนี่ยถ้าผมเติมคูปองส้มจากร้านได้2เท่าเหมือนเติมแบงค์ในเกมไหมครับไม่ได้ครับได้เท่าเดิม ผมเล่นกาโร่ UR แล้วกาโร่ SSR มาปลดขีด2ได้ไหมครับดีเลยตู้คีบตุ๊กตาจำกัดเวลาใช้กี่เหรียญในการการันตีครับไม่รู้แต่ว่าการันตีประมาณ 13,000 เพชรอะตอนนี้เก็บเพชรซื้อตัวดำอยู่กลัวไม่ทันนะตัวดำสำคัญที่สุดนะน้องจัดไปแบบเบิ่มคือลือตอนนี้ไม่มีกาโร่ควรเอากาโร่แล้วไปเอาเกียวโร return หรือว่าข้ามกาโร่ข้ามกาโร่ดีกว่านะครับเอาตัวใหม่ๆดีกว่าพี่เอาโซนิก return แล้วไปเอาเกียวโร return แล้วไปเอาโบรอส return ดีไหมครับไม่ควรแล้วกาโร่พอละนะครับ นั้นแล้วเอา return หมดเลยเหรอพี่ว่าโซนิกไม่ต้องเอาแล้วล่ะอนาคตมันน่าจะมีตัว boost ความไวใหม่ๆมานะอีกไม่นานตัว UR บวกที่มาแก้โซนิกก็น่าจะมาละดูจากการที่เกมอยากให้เราสุ่มบ่อยๆกูจะหลุดเลย เอาละก่อนจะจากกันไปนะครับทุกคนครับพี่จะขอมาประกาศสัปดาห์ให้โลกนี้รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นของใครขยันเซ็นเซอร์จริงเกมนี้คันหูโดนเราตบไปแล้วดารุม่าไอ้นี่เหรอ ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นสายฟรีเบอร์1อะนะพลัง11ล้านเหรอให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นสายฟรีเบอร์1ประเทศไทยแล้วก็จะเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ในย่านนี้น้องนี่มันถิ่นพี่ดารุม่าแกกลายเป็นเด็กของฉันซะมาละราชัยที่ได้ขอร่ายรำให้กูโดนเปิดก่อนเดี๋ยวกูโดนเกียน เดี๋ยวกูโดนเปิดก่อนอีกแล้วโอ้โหโซนิกเขาไวยังวะเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเนี่ย680ดารุม่า โอ้ย กูโดนตบรวมทำไมวะเซิร์ฟเวอร์อะหมายไม่รวมกูยังโดนตบรวมกูก็ยับดิวะ